สวัสดีค่ะ อยู่กับนิวตี้นะคะ ในรายการ Miss Me Mouse ค่ะ รายการที่จะนำเสนอเรื่องราว พร้อมรวบรวมทุกคำตอบส่งตรงถึงบ้านคุณทางช่อง M Channel ช่องภาพยนตร์และความบันเทิงตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ มาสู่เดือนเมษาแล้วนะคะ Say hello กับความร้อนกันอีกแล้วนะคะ มาพร้อมกับเทศกาลสงกรานต์ของประเทศไทยที่รู้จักกันดีนะคะ เราจะบอกว่าเทศกาลสาดเนี่ยไม่ได้มีแค่ในเมืองไทยเท่านั้นนะคะ วันนี้ Bunny Daily นะคะ เราจะพาไปพบกับ ห้า เทศกาลค่ะ ที่บอกได้เลยว่าเป็นงานสาดเหมือนกันค่ะ อยากรู้ว่ามีเทศกาลอะไรบ้าง ไปชมกันค่ะ เทศกาลแรกนะคะ Holi Festival ค่ะ ประเทศอินเดียเริ่มกันที่เทศกาลสาดที่มีสีสันที่สุดในโลกค่ะ เทศกาลโฮลี่นะคะ ในประเทศอินเดียซึ่งเป็นการจัดขึ้นในช่วงเดือนมีนาคมของทุกปี เพื่อต้อนรับฤดูใบไม้ผลิซึ่งเป็นการเฉลิมฉลองปีเก่าตามความเชื่อของชาวฮินดู ผู้คนและนักท่องเที่ยวจะออกมาตามท้องถนนนะคะ สาดผงสีใส่กันค่ะ โดยผงสีเหล่านี้นะคะ เป็นสีที่นำมาจากธรรมชาติค่ะ การนำสีมาสาดใส่กันเชื่อว่าเป็นการปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย ชาวอินเดียจัดเทศกาลโฮลี่เฉพาะช่วงเวลาเช้าถึงเที่ยงเท่านั้นค่ะ หลังจากนั้นแยกย้ายกันไปพักผ่อน และออกมาพบปะกันในช่วงเย็น เพื่อแจกขนมหวานและสวมกอดกับเพื่อนฝูง หากใครที่เคยขัดแย้งกันนะคะ ก็จะเป็นโอกาสที่ดีในการปรับความเข้าใจค่ะ เทศกาลที่สองนะคะ เทศกาลปามะเขือเทศที่ประเทศสเปนค่ะ เป็นอีกหนึ่งเทศกาลที่มีชื่อเสียงที่โด่งดังไปทั่วโลกนะคะ ปฏิบัติสืบทอดกันต่อมามากกว่า เจ็ดสิบ ปี จัดขึ้นในวันพุธสุดท้ายของเดือนสิงหาคมเมืองบาเลนเซีย ประเทศสเปนค่ะ ความสนุกสนานในการเขวี้ยงมะเขือเทศแดงสุกใส่กันนะคะ จนกลายเป็นทะเลมะเขือเทศ ในแต่ละปีสเปนต้องใช้รถบรรทุกขนมะเขือเทศน้ำหนักหลายร้อยตัน เทกองรวมกันให้นักท่องเที่ยวเขวี้ยงปากันอย่างสนุกสนานสำหรับจุดกำเนิดของเทศกาลอันลือลั่นนี้นะคะ เกิดจากกลุ่มวัยรุ่นที่ยกพวกทะเลาะวิวาทกันในงานขบวนพาเหรดประจำเมือง และใกล้ๆนั้นนะคะ ดันมีแผงมะเขือเทศตั้งอยู่ งานนี้นะคะ วัยรุ่นก็เลยปามะเขือเทศใส่กัน จนกลายเป็นเทศกาลที่มีจุดกำเนิดที่ดีแบบนี้ล่ะค่ะ เทศกาลที่สามนะคะ เมืองสเปนเหมือนกันค่ะ กับเทศกาลสาดไวน์นะคะ บ้านเรานี่มีการสาดน้ำกันนะคะ แต่ประเทศสเปนเนี่ยบอกเลยว่าสาดไวน์ใส่กันเลยทีเดียว นักท่องเที่ยวจะรู้จักกันดีค่ะในชื่อ Halo Wine Festival นะคะ จัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนาของทุกปีในแคว้นลาลิโอคา ทางตอนเหนือของสเปน สำหรับเป้าหมายของนักรบไวน์ในงานนี้นะคะ ทุกคนจะต้องทำให้ผู้อื่นเปียกชุ่มไปด้วยไวน์ตั้งแต่หัวจรดเท้า โดยผู้เข้าร่วมจะต้องสวมใส่เสื้อสีขาว เดินถือภาชนะบรรจุไวน์และสาดใส่กันค่ะ งานนี้ใครโดนสาดไวน์นะคะ แน่นอนว่าเสื้อสีขาวของคุณจะกลายเป็นเสื้อสีม่วงนั่นเองนะคะ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมดื่มไวน์แข่งกันอีกด้วยค่ะ เชื่อเลยว่าเป็นเทศกาลที่สนุกสนานและรวบรวมคอไวน์ทั่วโลกไว้ที่งานนี้เลยค่ะ เทศกาลที่สี่นะคะ เทศกาลสาดเหมือนกันค่ะ เทศกาลสาดโคลนนะคะ ในประเทศเกาหลี ขึ้นชื่อว่าเป็นประเทศเกาหลีก็ต้องอยู่ภายใต้ความสวยความงามแน่นอนค่ะ เทศกาลนี้นะคะเป็นเทศกาลที่แปลกมากๆนะคะ ให้ความสนุกสนานแล้วยังบำรุงผิวอีกด้วยค่ะ นั่นก็คือเทศกาลสาดโคลนที่จัดขึ้นในหาดแดเจินเมืองโพเลียง ประเทศเกาหลีใต้ค่ะ ในเดือนมกราคมของทุกปี ซึ่งเมืองโพเลียงมีชื่อเสียงว่าเป็นแหล่งโคลนที่ดีที่สุด และถูกนำไปใช้ในส่วนผสมของผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางต่างๆ ของชาวเกาหลี เชื่อว่าโคลนมีคุณสมบัติบำรุงผิว รักษาโรคผิวหนังได้ ดังนั้นเทศกาลสาดโคลนจึงได้รับการนิยมมากในบรรดาหนุ่มสาวชาวต่างประเทศ เทศกาลสุดท้ายค่ะ เทศกาลที่ห้านะคะ เทศกาลปาส้มในประเทศอิตาลีค่ะ เป็นเทศกาลขว้างปาคล้ายๆ กับเทศกาลปามะเขือเทศของสเปนค่ะ ต้องบอกเลยว่าสงครามปาส้มที่จัดขึ้นในเมืองอีเวลีประเทศอิตาลีนะคะ หนักหน่วงกันมากทีเดียว ลองนึกดูนะคะ ส้มกลมๆที่มีเปลือกแข็งๆ ไม่ได้นิ่มเหมือนมะเขือเทศเลยนะคะ โดยจะมีการแบ่งผู้เล่นเป็นสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งนะคะ จะปาส้มเขาจะสวมหมวกป้องกันนะคะ อยู่บนรถเกวียนค่ะ ที่แล่นไปทั่วเมือง ส่วนอีกฝ่ายนะคะก็คือผู้ชมที่กระจัดกระจายอยู่ตามท้องถนน แต่บางคนนะคะ เขาก็จะสวมหมวกสีแดงเป็นสัญลักษณ์ว่าอย่าปาเขานะ เขาขอยืนดูเฉยๆค่ะ นับได้ว่าเป็นเทศกาลที่สนุกสนานและบ้าคลั่งมากค่ะ ในแต่ละปีนะคะจะมีผู้บาดเจ็บจากการปาส้มด้วยค่ะ แต่เทศกาลนี้ก็ได้รับการนิยมทั่วโลกเหมือนกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ห้า เทศกาลที่ Bunny Daily นำมาฝากนะคะ บอกได้เลยว่าชาวต่างประเทศนี่เขาก็บ้าคลั่งกันเหมือนกันนะ ไม่ใช่แค่เทศกาลในเมืองไทยนะคะ อย่างสงกรานต์ที่จะสาดกันได้อย่างเดียวนะคะ ใครที่มีโอกาสได้ไปประเทศต่างๆนะคะ ก็อย่าลืมไปเยี่ยมชมแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมของพวกเขากันบ้างนะคะ และก็อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะคะ เพราะว่าดูแล้วเนี่ย มีความเขาเรียกว่าอะไรความปลอดภัยก็สำคัญเหมือนกันนะคะ ดูแลตัวเองกันด้วยค่ะ